คุณลุยเลยคือเมื่อวานนี้ผมติดตามข่าวนี้นะครับก็ในข่าวต่างประเทศนะครับ
โอเค ครับ
มีการพบโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่นะล่าสุดนะครับผม
ใช่ ใช่ล่าสุดก็คือเขาเพิ่งตั้งชื่อมาด้วย
ครับ
โอไมครอน
โอไมครอน
โอไมครอนที่องค์การอนามัยโลกเขาเนี่ยแหละมีการออกมาระบุแล้วว่าเชื้อไวรัสตัวนี้แหละ
ฮะ
มีชื่อละโอไมครอนอย่างที่คุณจิตรนุบอกไปคือมันเป็น
ครับ
ตัวอักษรกรีก
ใช่ฮะ
แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่5 มันเป็นสายพันธุ์ที่ดูน่ากังวล
ฮะ อืม
เป็นลำดับที่5เพราะว่าตอนแรกก็คือจะมีอัลฟาก่อนใช่ไหมคุณ
ครับ
อัลฟาที่มันระบาดยุโรป เบต้าที่ระบาดแอฟริกาใต้
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าที่หนักๆก็คงจะเป็นทางด้านของเดลต้า
อือฮึ
ที่มีความหนักในตอนนี้เพราะว่ามันระบาดกันไปทั่วโลกเลย
ครับ ระบาดเร็วนะฮะคือติดต่อกันเร็วนะครับ
ใช่ใช่ ถูกต้องแล้วก็ระบาดเร็วอย่างมากนะฮะแล้วก็ยังมีทั้งแกมมาเองหรือว่ามิวนะฮะอันนั้นก็อาจจะดูยังจับตาอยู่เหมือนกันแต่ว่าที่ระบาดทั่วโลกตอนนี้ก็คือจะเป็นเดลต้าแต่ล่าสุด
อ่า ฮะ
มาเป็นโอไมครอน
อือฮึอือฮึ
โอ ไมครอนมาจากไหนเขาบอกว่าตามที่ผมลองเช็คข้อมูลนะ โอไมครอนเนี่ย ถูกตรวจพบครั้งแรกในตัวอย่างที่เก็บไปเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
อืม
ปรากฏว่าคือพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากในจังหวัดกาวเต็งในแอฟริกาใต้
ครับ
นะฮะจากนั้นเนี่ยทางการเขาก็มีการรายงานให้กับทางองค์การอนามัยโลกไปเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการ ต้องมาหาวิธีละมาปรึกษามาหาเทคนิคกันแล้วว่าจะอย่างไร
อืม
สุดท้ายก็มีการประเมินออกมาว่าสายพันธุ์เนี้ยมันน่ากลัวแล้วเริ่มมีความน่ากังวลแล้วก็ขอให้ประเทศสมาชิกเนี่ยตามประกาศก็คือเพิ่มความระมัดระวัง
อืม อือฮึ
แล้วก็ให้ติดตามสถานการณ์เรื่องของการแพร่ระบาดด้วย คือถ้าตามในข้อมูลเนี่ยไวรัสสายพันธุ์นี้เนี่ยเขามันมีการกลายพันธุ์บนโปรตีนหนาม
ครับ
32 ตำแหน่งซึ่งคาดว่าตำแหน่ง ซึ่งคาดว่าจะทำให้มันรู้สึกว่าคือมันจะดื้อต่อภูมิคุ้มกันแล้วก็ติดเชื้อซ้ำอาจจะทำให้แพร่ระบาดเร็วขึ้น
ฮะ
สอดคล้องกับการพบจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในจังหวัดในแอฟริกาใต้
อืม
ดูน่ากังวลเลยแบบ จากเดลต้า
ครับครับ
เราคิดว่ามันมีความระบาดรวดเร็วแล้ว
ครับ
พอมาเจอโอไมครอน มันอาจจะรวดเร็วกว่าหรือเปล่า
อืมคือคุณผู้ฟังน่าจะได้เห็นภาพกราฟิกของตัวไวรัสเนี่ยนะครับมันก็จะมี
ครับ
หนามออกมา
ใช่
บางทีก็เรียกมงกุฎนะฮะโคโรนาเนี่ยนะฮะก็คือตำแหน่งของไอ้ตัวหนามเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ครับ อืม
นะครับจนทำให้มันสามารถที่จะหลบภูมินะครับหรือว่า
ครับ
วัคซีนที่ฉีดเข้าไปเนี่ยคือเขาบอกว่ามันก็จะมีโอกาสที่จะไม่เป็นผลได้เพราะว่ามันไม่รู้จัก
อืม
นะมันไม่รู้จักว่าเนี่ยนะเป็นเชื้อโควิด -19
ครับ
ที่ ระบาดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นการกลายพันธุ์ตัวใหม่แล้วก็มีข้อมูลอยู่นิดนึงเนี่ยนะฮะเท่าที่ติดตามดูข่าวเนี่ยบอกว่า
อืม ครับ
ตัวเจ้าโอไมครอนที่ได้ชื่อใหม่เนี่ยนะฮะมันเกิดจากการที่โควิด
ครับ
-19 เนี่ยไป ติดคนที่ติดเชื้อนะฮะ
อืม
HIV
ก็คือเป็นผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องอยู่แล้ว
นะครับ แล้วเกิดการกลายพันธุ์นะฮะจากนั้นก็มีการแพร่นะฮะระบาดออกมา
ครับ อืม
จนเป็นตัวใหม่ล่าสุดซึ่งก็มีชื่อนะฮะทางวิทยาศาสตร์ด้วย
ครับ
B.1.1.529 นะครับจุดเยอะมากจุดเยอะมากอันนี้จำยาก
ใช่ ก็คือมันจะเป็นเลขรหัสที่ทางนักวิทยาศาสตร์เขามีการ คำนวณออกมาถ้าเผื่อท่านใดได้ดู
ฮะ
DJ อยากแชร์ในช่วงก่อนหน้านี้ที่ได้มีการพูดคุยกับทางอาจารย์ท่านหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์เดลต้าพลัส
อือฮึ
ทำไมมันเกิดขึ้นมาได้มันมีการแตกหน่อขึ้นมาแต่ตรงนั้นถ้ารายละเอียดอยากจะรู้นี่สามารถกลับไปชมดูย้อนหลังกันได้ว่ามันมีการแตกแขนงออกมาได้ยังไงเป็นเพราะอะไร
อ่า ครับ เอาแตะตรงนี้นิดนึงคือ
ฮะ
เชื้อนะฮะที่เขาจะบอกว่ามันมีกี่ตำแหน่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนว่าจะต้องไปเข้าสู่กระบวนการนะครับในการพิสูจน์แล้วก็จะมีการเป็นแถวอะฮะเรียกว่าเป็นแถวแบบเหมือน
อืม ครับ อืม ครับ
DNA ออกมาอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ยมันจะแทนเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของแต่ละสายพันธุ์
อืม
นะครับไอ้สายพันธุ์เนี้ยมันเปลี่ยนแปลงถึง30กว่าจุดเลย นะครับซึ่งถือว่ามากมากมากที่สุดเลยนะฮะ
12ตำแหน่ง ถูกต้องตอนนี้ก็กลายเป็นว่ามันมีความกังวลเยอะแล้วสิคุณจิตรเพราะว่า
เออใช่ฮะ
ยังไม่ถึงเอาถ้าเราย้อนหลังสักนิดหนึ่งในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาท่านใดได้ติดตามข่าวต่างประเทศ
ครับ ครับ
สังเกตในภาคของยุโรป
อืม
คือยังไม่ต้องไปคำนวณถึงเจ้าโอไมครอน
อือฮึ
ดูเรื่องของการแพร่ระบาดก่อน
ครับ
ยุโรปกลายเป็นว่าตอนนี้เราจะพบเห็นผู้ติดเชื้อจำนวนมาก
อืม
ในหลายประเทศตรงนั้นมันเริ่มความกังวลเยอะอยู่แล้วแต่ตอนนี้ มาเจอโอไมครอนอีกสถานการณ์มันเริ่มที่จะค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่าจับตาเพิ่มมากขึ้นเลย
ใช่ฮะ
โอ้เพราะเราดูจากยอดแล้วโอ้แต่ละวันนะคุณจิตรรู้
ใช่ครับ ครับ
น่าเป็นห่วงมากสถานการณ์ที่ยุโรป
เยอรมนีหนัก
เยอรมนีเนี่ยเห็นว่าใช่ล่าสุดถ้าผมเช็คจากข้อมูลจากเมื่อวันที่
หนัก
25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางสื่อต่างประเทศเนี่ย เยอรมนีเองเนี่ยมียอดผู้เสียชีวิตเนี่ยทะลุไปก็คือทะลุไปหลัก 100,000 ละ
อืม
ทะลุไป 100,000 แล้ว
ยอดติดเชื้อรายวันของเยอรมนีเนี่ยนะฮะประมาณ40,000 40,000 50,000อย่างเงี้ยนะฮะคือมันมีจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะมาก
อืมครับครับ ใช่
อังกฤษก็เช่นเดียวกันก็คือหลักหมื่นก็เพิ่มขึ้นมา
ใช่
นะครับ
ก็ อีกที่หนึ่งอีกที่ประเทศหนึ่งก็คืออย่างข้อมูลล่าสุดที่อัปเดตอย่างรัสเซียเองใช่ไหมคุณจิตรนุก็วันนี้เองพบผู้ติดเชื้อเพิ่มคือจำนวน 33,000 กว่าราย
อา ฮะ
เสียชีวิตเองเนี่ย 1,200 รายอันนี้เป็นตัวเลขกลมๆนะ
นี่ไงอืมนะครับ
ใช่มัน โอ้ทำให้แบบเราก็มีความกังวลตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็มาเจอเนี่ยเจ้าโอไมครอนเนี่ยปรากฏว่าทำให้สถานการณ์มันเปราะบางแล้วผมก็เลยคิดหนักกว่าเดิมเหมือนกันเอ้ยต่อไปมันจะเป็นยังไงกันต่อนะ
ครับ ใช่ อืม
ใช่แล้วก็ ล่าสุดถ้าดูจากข้อมูลนะฮะในฐานข้อมูลรหัสพันธุกรรมไวรัสระดับโลกเนี่ยที่แต่ละประเทศเขามีการรายงานระบุว่ามีตัวอย่างสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยจากแอฟริกาใต้ทั้งหมด60ตัวอย่างใช่ไหมฮะ
ครับ
บอตสวานา19ตัวอย่าง
ครับ
ฮ่องกง2ตัวอย่าง
ฮะ
แต่สถานการณ์การระบาดในจังหวัดเกาเต็งอย่างที่ผมบอกไปคือมันติดเชื้อมากคือมากกว่า100รายต่อวัน
อืม อือฮึอือฮึ
พอเป็นอย่างนี้แล้วก็นอกจากทางแอฟริกาแล้วเห็นว่าในประเทศอื่นๆก็มีรายงานผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้เหมือนกันนะคุณจิตรนุ
ครับ
อย่างที่อิสราเอล3ราย
อ๋อ
ในจำนวนนี้เดินทางมาจากประเทศมาลาวีและ
อ้อ
ที่เบลเยียม1รายซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายแรกในยุโรปแต่
ครับ
ผู้ติดเชื้อรายนี้เดินทางกลับมาจากอียิปต์
อืม
นะฮะแล้วก็ไม่มีความเชื่อมโยงกับแอฟริกาใต้
อื
ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าโอไมครอนอาจแพร่ระบาดในหลายประเทศแล้ว
ม ครับครับ
ในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมีประเทศที่พบสายพันธุ์นี้เพิ่มขึ้นนะฮะในขณะที่หลายประเทศก็เริ่มมีมาตรการจำกัดเรื่องของการเดินทาง
อืม
นะฮะผู้ที่เดินทางมาจากทวีปแอฟริกาแล้วเพราะว่าถ้าตามรายงานจากสื่อต่างประเทศเองเนี่ยอย่างสำนักข่าว
ครับ
AFP แล้วก็รอยเตอร์เอง นะฮะก็เห็นว่าล่าสุดเนี่ย42ประเทศทั่วโลกเนี่ยจำกัดการเดินทางจากแอฟริกาใต้ นะแอฟริกาตอนใต้ขออภัยนะฮะตรงนี้แล้วเหมือนกัน
อืม
เขาก็เริ่มมีมาตรการเหมือนกัน
อืม
รู้สึกแบบเครียดเหมือนกันนะ
คือฟังมันก็น่าตกใจเพราะว่าอย่างเมื่อวานที่ฟังที่ดูนี่นะฮะก็
ใช่ ครับ
องค์การอนามัยโลกต้องเรียกประชุมด่วนนะครับ
ต้องครับใช่ใช่คุณจิตรนุใช่ก็ตอนนี้ก็คือต้องมีการเรียกประชุมด่วนแล้วก็ต้องหามาตรการต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงอันนี้คือในส่วนของต่างประเทศแต่ว่าความเคลื่อนไหวในบ้านเราล่ะเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าล่าสุดเอง
ในเรื่องนี้ ฮะ
ขออภัยคุณจิตรนุก็ อย่างล่าสุดเองวันนี้เองทาง กระทรวงสาธารณสุข ตอนแรกในช่วงบ่ายก็คือมีรายงานว่าโอเคเริ่มที่จะมีการจ่อชงแล้วว่า อาจจะเนี่ยมีการระงับผู้ที่เดินทางมาจาก แต่ประเทศเสี่ยงในทวีปแอฟริกา เข้าไทยเนี่ยคือต้องมีมาตรการแล้ว
อือฮึ
นะฮะแล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็คือทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ครับ
ประกาศว่าห้ามผู้เดินทางจาก8ประเทศเสี่ยงในทวีปแอฟริกาเข้าไทยแล้วนะครับก็วันนี้เองเนี่ยที่ทางศูนย์แถลงข่าวสถานการณ์โควิด
อืม อืม
-19 นะครับที่นนทบุรีเองเนี่ยทางด้านของ นายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์นะฮะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็ทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยก็มีการแถลงเนี่ยแหละเกี่ยวกับการเฝ้าระวัง ไวรัสกลายพันธุ์ก็คือเจ้าโอไมครอน
ฮะฮะ
นะฮะโดยทางนายแพทย์สุภกิจเองก็ได้กล่าวนะฮะว่าทางองค์การอนามัยโลกก็มีการประชุมแล้วก็สรุปไปเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาอันนี้ก็คืออย่างที่เราเกริ่นไว้ละว่ามันเป็นเพราะอะไรอะไรยังไงนะฮะโดยสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยมีการกลายพันธุ์กว่า
ครับ
50 ตำแหน่งโดย 32 ตำแหน่งอยู่บนโปรตีนหนามที่จับกับเซลล์มนุษย์นะฮะต้องจับตาตำแหน่งที่กลายพันธุ์แล้วก็จะมีปัญหาหรือไม่นะฮะซึ่งการสันนิษฐานจากตำแหน่งกลายพันธุ์เนี่ยว่าอาจเพิ่มอำนาจแก่การแพร่เชื้อมากขึ้น
อืม ครับ อืมมัน
หรือหลบภูมิคุ้มกันได้
ครับ
มันจะมีตรงนี้แหละที่หลบภูมิคุ้มกันได้นะฮะ
ใช่ๆครับ
ส่วนพื้นที่ตรวจพบสายพันธุ์นี้เนี่ยมีข้อมูลว่าตรวจเจอก็คือขออภัยตรวจเจอเชื้อค่อนข้างมากนะฮะสะท้อนว่าอาจแพร่เชื้อง่ายและ เร็วขึ้น นะครับโดยทั้งนี้ทางด้านของนายแพทย์สุภกิจก็ได้กล่าวนะครับว่าส่วนผู้ที่เดินทาง
อืม ครับ
63 ประเทศเนี่ยก็คือเข้าระบบ Test and Go Test and Go ก็คือไม่มีประเทศในทวีปแอฟริกาแต่จะประสานโรงพยาบาลที่ตรวจพบเชื้อผู้ที่เดินทางเข้าประเทศจากทุกระบบนะฮะ
อืม
ส่งผลบวกทั้งหมดเนี่ยมาถอดรหัสพันธุกรรมที่กรมวิทยาศาสตร์ก่อนนะเพื่อดูว่าเอ๊ะสายพันธุ์
อืม
นี้หรือไม่ใช่หรือไม่อย่างไรก็ตามนะฮะมาตรการ
ครับ
การป้องกันเนี่ยยังใช้ได้ผลทั้งเรื่องของเว้นระยะห่างใช่ไหมฮะ เรื่องของการสวมใส่หน้ากากล้างมือ
ใช่ๆมันก็เป็นมาตรการ
แล้วก็เนี่ยแล้ว
universal นะฮะ
ใช่ใช่ก็ยังเป็น
ให้นึกว่าคนที่เราคุยด้วยคนที่อยู่ใกล้นะครับติดเชื้อโควิด นะครับให้คิดแบบนี้แล้วเราจะได้ป้องกันได้
ใช่ ถูกต้องนะครับก็จะเป็นมาตรการที่ค่อนข้างเข้มข้นอยู่นะฮะแล้วก็ไวรัสตัวนี้เห็นว่าตรวจด้วย
นะครับ
RT-PCR ได้ตามปกตินะฮะอย่างไรก็ตามการเดินทางเข้ามาในท่าอากาศยานเนี่ยไม่ค่อยเป็นปัญหาเพราะว่ามาตรการดูแลของเราครบถ้วนนะสิ่งที่ต้องกังวลคือช่องทางบก
ฮะฮะ
ที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่เขาต้องเพิ่มความเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องของการลักลอบเดินทางเข้าออกประเทศ
อืมอืม แต่ยังได้ยินข่าวว่าจับได้กันอยู่นะฮะ
ใช่ก็ยังเห็นอยู่นะคุณจิตรดู
อือฮึ
นะฮะดูเพิ่มเติมกันของทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะฮะอธิบดีกรมควบคุมโรคเองก็ได้สั่งการนะฮะให้
ครับ
ติดตามนะครับเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้สั่งการให้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็ข้อมูลทางระบาดวิทยานะฮะลักษณะการระบาดในความรุนแรงของโรคความเร็วการแพร่กระจาย หรือความหลบเลี่ยงวัคซีนและยาของสายพันธุ์โอไมครอน
อืม
คือมันยังไม่มีข้อมูลชัดเจนเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะมันเป็นสายพันธุ์ใหม่แล้วก็ทั่วโลกต้องจับตามองนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ตรงนี้ก็เลยทำให้เรายิ่งต้องเฝ้าระวังแล้วก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมากขึ้น
ครับผมขอปิดท้ายกันดีกว่าคือไปดูผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศบ้าง
ครับ
นะครับก็คือตามแต่ละข่าวเนี่ยเขาก็ได้ลงไว้หลายหลายคนเหมือนกันนะฮะ อย่าง มี เขาชื่อศาสตราจารย์ริชาร์ดนะครับที่แอฟริกาใต้เนี่ยบอกว่าไอ้สายพันธุ์ตัวเนี้ยนะมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายตำแหน่งก็จริงนะครับแต่ก็ไม่อยากให้แบบวิตกกังวลมากจนเกินไปอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีการพบอย่างที่บอกว่าในกลุ่มของทวีปแอฟริกาเนี่ยในหลายประเทศที่มีการพบเชื้อตัวนี้
ครับ
นะครับแล้วก็มันสามารถที่จะเรียกว่าหลบเลี่ยงนะฮะแอนติบอดีไม่อาจจะสามารถจดจำไวรัสอีตัวนี้ได้
ครับ
แล้วก็หลบเลี่ยงการทำงานของภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับอาจจะส่งผลทำให้มันมีการแบบเรียกว่าแพร่ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็วัคซีนเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ผลเพราะว่าวัคซีนที่เขาผลิตมาเนี่ยเขาก็จะมี แบบของอะไรนะฮะของเชื้อโควิด -19 ว่า
ครับ
นะมันจะป้องกัน แบบนี้นะครับแต่ว่าไอ้แบบใหม่เนี่ยมันมาเนี่ยมันทำให้วัคซีนเนี่ยไม่ได้ผลนะครับอันนี้มันน่ากลัวอยู่ตรงนี้
มันก็เลยน่าคิดว่าเห็นว่าตอนนี้เองเท่าที่ติดตามข่าวคร่าวๆเนี่ยก็บริษัทที่มีการผลิตวัคซีนเองนะก็ต้องเริ่มหาผลวิจัยแล้วก็มาดูกันว่ามันจะสามารถที่จะ ป้องกันหรือว่ายับยั้งในส่วนของทางโอไมครอนได้แค่ไหนอย่างไร
นะ
อันนี้คงต้องติดตามกันต่อไปอันนี้ผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันที่ทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการ ระบุไว้เรื่องของ8ประเทศที่ไม่อนุญาตนะให้ผู้เดินทางจากประเทศเสี่ยง8ประเทศในที่ทวีปแอฟริกานะฮะก็ได้แก่บอตสวานานะฮะ
ครับ อ่า ครับ
เอสวาตินี เลโซโท
อือฮึ
รัฐมาลาวีโมซัมบิกนะฮะนามิเบียแอฟริกาใต้แล้วก็ซิมบับเวเข้าประเทศนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตั้งแต่วันนี้ก็คือ 27 พฤศจิกายนนะฮะแล้วก็ส่วนผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางก่อนหน้านี้จะให้กักตัว
อือฮึ
14 วันทุกรายแล้วก็ไม่อนุญาตให้ทำกิจกรรมนอกห้องพักแล้วก็ตรวจทางห้องปฏิบัติการ 3 ครั้งคือ ตั้งแต่วัน จะเป็นระยะของเขาอะนะคุณจิตรมนุ14 วันนี่แหละหากไม่พบเชื้อจึงอนุญาตให้ออกมาได้แล้วก็นอกจากนี้ยังจับตาประเทศอื่นๆที่อาจตรวจพบไวรัสกลายพันธุ์ตัวนี้ด้วยนะเนื่องจากมีระบบเฝ้าระวังที่ดีแล้วก็อย่างฮ่องกงก็ตรวจพบเป็นผู้ติดเชื้อในแอฟริกาใต้ในเดินทางไปนะจึงถือเป็นกรณีนำเข้าซึ่งจะมีการติดตามสถานการณ์หากเหตุการณ์เปลี่ยนจะเพิ่มมาตรการแล้วก็ชี้แจงให้ทราบกันต่ออันนี้คือ
คุณตาไพศาลบอกว่าโอไมครอนผมเรียกว่าโอ้
เป็นการสรุป
my god
โอ้ my god
ได้ไหมครับได้เลยครับคุณตาฮะ <laughs> ได้เลย
นะ
จริงคือจะเรียกยังไงก็ได้แต่ว่า มันก็เป็นชื่อเรียกอะนะแต่
ใช่
ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าให้รู้แหละว่านี่คือไวรัสโควิด -19
ถูก
นะครับแล้วเราจะต้องแบบระวังตัวนะฮะระวังตัวให้มันมากขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ใช่ใช่
โอ้ my god โอ
โอ้ my
้
โอ้ my god เลยนะ
นะครับคุณตานี่ความคิดสร้างสรรค์นะฮะ <laughs> เออครับ
นะ นะฮะยังไงก็ ต้องบอกว่าโอเคตอนนี้เราฉีดวัคซีนอะไรทุกอย่างมัน ก็ต้องบอกว่าคือทยอยฉีดวัคซีนก็ ถือว่าเยอะแล้วแต่ว่าในสิ่งหนึ่งที่เราต้องคุมกันอยู่ก็คือวัคซีนหลักๆของเราคือสวมใส่หน้ากากเว้นระยะห่าง ไม่ไปอยู่ในพื้นที่ที่แออัด อันนี้แหละถือว่าเป็นวัคซีนต้นอันแรกเลยที่เรายังต้องใช้กันอยู่
ในความรู้สึกของผู้คนนะครับผมว่าในความรู้สึกของผมด้วยเหมือนกันนะครับก็คือว่า
ครับ
โควิด -19 นี่มันกลายพันธุ์มาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อืม
เบต้าแกมมาอัลฟา
ครับ
นะฮะจนมาที่ตัว เดลต้านะครับล่าสุดแล้วก็มีเดลต้าพลัสอะไรอีกต่างหากนี่นะฮะคือเราก็รู้จักหมดแล้วนะครับวัคซีนต่างๆเนี่ยมัน
ครับ
ก็สามารถที่จะครอบคลุม cover ได้พอสมควรทีเดียวนะฮะกับวัคซีนสายพันธุ์ต่างๆพอมาถึงช่วงนี้คือเป็นช่วง
ใช่ ครับ
มันเป็นช่วง จะบอกว่าสังสรรค์นะ celebrate ช่วงเฉลิมฉลองนะครับปลายปีใช่ไหมคุณนพรัตน์
อืม ครับ ครับผม
นะครับทั้งของไทยของต่างประเทศก็ดีด้วยนะคือคนเนี่ยต้องการที่จะ เฉลิมฉลองกันนะฮะเพราะว่าก็เริ่มที่ผ่อนคลายกันหลายประเทศแล้วใช่ไหมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยพอมีตัวใหม่มามันทำให้เรารู้สึก
ครับ ใช่
ในความรู้สึกผมเองก็ห่อเหี่ยวเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ
อืม
ถ้ามันระบาดมากขึ้นถ้ามันแบบหนักมากขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะต้องกลับมาปิดประเทศมาล็อกดาวน์กันอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ความเนี่ยแหละมันผมว่าในส่วนหนึ่งอย่างที่คุณจิตรภณุบอกแหละมันเป็นความกังวลอย่างหนึ่งว่าถ้ามันเกิดการระบาดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คือเราจะรับมือยังไงต่อเราจะวางแผนยังไงต่อสิ่งที่เรียนรู้ตั้งแต่2ครั้งใช่ไหม2หรือ3ครั้งที่มีการระบาดช่วงโควิดเนี่ยมันทำให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแต่ในสิ่งหนึ่งเราก็ต้องมีการวางแผนเพื่อจะรองรับในแผนฉุกเฉิน
อืม ฮะ อืมนะครับ
ใช่เพราะว่าโอ้โหแบบในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่มีการระบาดหนักตั้งแต่ระลอกเมษายนที่ผ่านมาต้องบอกว่า
ครับ
มันกระทบหลายด้านแล้วเราคิดว่าทุกอย่างตอนนี้มาตรการมันเริ่มผ่อนคลายที่เราหลายๆท่านก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้
อือฮึ อือฮึ
หลายๆท่านที่แบบเริ่มสามารถที่จะ ทำธุรกิจเพิ่มได้มากขึ้นเราก็ยังคงหวังว่าไม่อยากให้มันเกิดการระบาดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับคุณตาไพศาลบอกว่านะครับน่ากลัวจังเลยครับฉีดวัคซีนครบแล้วแต่เชื้อตัวนี้มันไม่รู้จักใช่ครับใช่ครับนะอันนี้คือเรื่องจริง
ครับ ใช่
นะครับผมก็อย่างที่บอกกันไปนะฮะค
ครับ
ุณตาไพศาลด้วยแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับผมขอบคุณที่ทักทายเข้ามาในไลฟ์นะฮะ
ใช่ขอบคุณมากๆ
ป้องกันตนเองนะครับต้องคิดว่าคน
<laughs> ครับ
ที่อยู่รอบตัวเราติดเราจะได้ป้องกันนะครับที่เขาเรียกว่าเป็น
ต้อง
universal prevention นะครับ universal prevention
อืม ต้องเลยคุณจิตรมนุยังไงก็ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างกัน ใช่ตอนนี้
เดี๋ยว ครับเราคงไลฟ์กันเท่านี้ก่อนนะฮะก็มาเล่าสู่กันฟังว่านี่นะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับผมว่ามันมีตัวใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าข่าวนี้ผมรู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่งได้ยินข่าวนี้เองแล้วก็วันนี้มีชื่อแล้วแล้วก็วันนี้ได้เห็นเอฟเฟกต์ของหลายประเทศนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็มีการตั้งการ์ดนะฮะรวมทั้งประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าเราจะต้อง
ถูกต้องครับ
ป้องกันไม่ให้มันมีการระบาดมากขึ้นเพื่อความสบายใจนะอีกคนหนึ่งที่ผมจำได้เลยนะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านวัคซีนด้านโควิด -19 เนี่ยเขาก็บอกว่าก็ไม่ให้วิตกกังวลใจมากเพราะว่าการที่ตัวใหม่มันมาแบบนี้นะครับ
ครับ อืม
สิ่งที่เราทำอยู่ก็คือการป้องกันมาตรการต่างๆที่มันยกกาดนะฮะ
ครับ
ก็จะได้แบบทำคือจะได้เป็นสิ่งหนึ่งที่ป้องกันนะฮะคือถึงแม้จะเป็นตัวใหม่ก็ตามทีแต่สิ่งที่เราทำเป็นมาตรการป้องกันมันก็สามารถจะช่วยป้องกันไอ้ตัวนี้ได้เหมือนกันถ้าเรากาดไม่ตก
ครับ ใช่
ก็ว่าแบบนั้นนะครับ
ใช่ นะฮะก็เรา ต้องบอกว่าเราคุยกันทุกวันแล้วเนาะคุณจิตรมนุเกี่ยวกับ
ครับ
เราก็ต้องดูแลคือแบบโอเคฉีดวัคซีนหรือว่าก็ต้องมีอาวุธป้องกันของเราอีกคือมันเป็นต้องเป็นเกราะ2ชั้น3ชั้นเราก็ต้องเพิ่มตัวเราไป เราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยไม่ใช่ว่า
นะครับ
ต้องมีเวลาพักต้องพักผ่อนพักผ่อนตัวเองพักผ่อนร่างกายพักผ่อนออกกำลังกายทานอาหารอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ควบคู่เพราะอะไรมันก็สร้างภูมิคุ้มกันกับเราด้วยมันก็ต้องทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงเพื่อจะไปสู้กับเนี่ยแหละเจ้าไวรัสต่างๆ
อือฮึ ครับ ใช่แล้ว คุยกันเพลินจนหมดเวลาแล้วนะฮะตอนนี้ขอบคุณคุณนพรัตน์ที่มาแจมกันนะครับในช่วงไลฟ์นี้นะฮะขอบคุณมากครับ
ได้ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตยุติการไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนคุณผู้ฟังระวังตัวให้ดีด้วยนะครับผมในการดูแลตัวเองห่างไกลจากโควิดเนาะนะครับ ยังสวมหน้ากากอนามัยยังล้างมือยังเว้นระยะห่างกันอยู่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมรับวัคซีนด้วยเอาละฮะยุติการไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันในไลฟ์ต่อๆไปวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ทำไมเสียงชัดมากเลย
รู้ไหมแค่